ขยับไปด้านหน้าได้เลยนะคะสีเขียวค่ะเราเดินตามชายฝั่งนะคะทะเลไปเรื่อยๆนะคะ
เจ๊กเจ๊กครับไทยเอา ไง
โอ้เดี๋ยวพี่มาช่วยนะ
ข้างในก่อนพี่
เดี๋ยวไปเลย
แจกเขาจ่อ
จะมีโอกาสแก้ตัวหยิบออกมาได้
เขาได้ป่ะไม่รู้หนูนี่คือพี่ขึ้นรถตู้นี่ก็จบเหมือนกัน
ไอ้กูเลยนะมึง
ดีดีดีสวัสดีค่ะ ไม่ได้บ้ากล้องค่ะ
แต่อยากให้ บรรจุให้แน่นๆที่สุดนะคะเท่าที่ทำได้
นั่นไงที่เขาก็ถ่ายที่
นี่ไง
นี่ไง